เพิ่นผมมีหลานสาวคนหนึ่งหลานแท้ๆซาโตมิกิโนซาท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาคงจำซาโตมิได้ซาโตมินั้นแม่เขาคือสนธยาลิมทองกุลเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งพ่อเขาคือมิสเตอร์กิโนซาคนโอกินาวาก็เสียชีวิตเพราะเป็นโรคมะเร็งผมเนี่ยก็เลยผมกับอาจารย์ปูก็ดูแลซาโตมิกิโนซามาตั้งแต่เด็กซาโตมิมาแล้วเขาก็เราก็เลี้ยงข้าวเขาที่โกโก้แล้วระหว่างที่เลี้ยงเนี่ยผมก็มานั่งข้างนอกก็มี เอฟ ซี ผมคนหนึ่งเดินเข้ามาสวัสดีบอกโอ้ยดีใจจังเลยได้เจอลูกสาวเขาเนี่ยเขาภูมิอกภูมิใจในตัวลูกสาวเขามากบอกเนี่ยมาเลี้ยงลูกสาวก่อนจะกลับอเมริกาผมก็เลยถามบอกว่าลูกเรียนที่ไหนเด็กก็บอกว่าหนูเรียนที่คาร์เนกีเมลอนคาร์เนกีเมลอนเนี่ยเป็นมหาลัยอันดับที่ต้นๆของอเมริกามีชื่อเสียงทางด้าน computer science ผมบอกว่าแล้วลูกเรียนทางด้านไหนก็บอกว่าเรียนทางด้าน computer science โน่นนี่นั่นผมก็เลยถามบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเรียนจบมากลับมาเมืองไทยทำงานไหมเขาบอกงี้ฮะเมืองไทยไม่มีงานให้ทำเพราะเมืองไทยไม่ได้สนใจคนที่จบจาก STEM STEM คือ S Science วิทยาศาสตร์ T Technology E Engineering M Mathematics บอกอยู่อเมริกามีงานให้ทำมากกว่ามีบริษัทหลายบริษัทที่ต้องการคนที่จบทาง STEM นี้โดยเฉพาะยิ่งเขาสามารถทำงานได้เลยในขณะนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต้องกลับไปที่นั่นดีกว่าผมเนี่ยเจ็บใจและช้ำใจผมช้ำใจไอ้นักการเมืองประเทศไทยแม่ไม่เคยเห็นอนาคตของชาติเลยว่าชาติจะต้องเดินต่อไปยังไงไม่เหมือนจีนเขาจีนเขาตั้งเป้าเลยว่าชีวิตของคนจีนจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยต้องเป็นผู้นำในเรื่องเทคโนโลยีต้องชนะอเมริกาให้ได้ปีหน้าเป็นปีที่จีนประกาศว่าเป็นปี Made in China สองพันยี่สิบห้า ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอุตสาหกรรมแล้วการวิจัยต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะที่เป็นเรื่องสำคัญในการนำพาประเทศเนี่ยมันมีในโลกนี้มีหกสิบสี่หัวข้อหกสิบสี่เรื่องท่านผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้จีนนำอเมริกาอยู่กี่เรื่องจีนห้าสิบเจ็ดเรื่องอันดับหนึ่งอีกเจ็ดเรื่องอเมริกาตามเป็นอันดับหนึ่งแต่ห้าสิบเจ็ดเรื่องทุกคนตามจีนหมดแล้วประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนแล้วเราเสือกมีนายกอย่างเช่นอุ๊งอิ๊งนายก iPad ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วเรามีนักการเมืองซึ่งโกงเวลาติดคุกเสร็จแล้วออกมาอาละวาดคนโน้นคนนี้คนนั้นคนนั้นแล้วก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะแบ่งสัมปทานน้ำมันกับกัมพูชาได้ยังไงไอ้เหี้ยประเทศไทยมันอยู่ที่ไหนวะ